สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่บอล
สวัสดีครับพี่บอลลูน
ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
แล้วก็อยู่กันที่ถนนท้ายบ้านอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนี่เองครับ
ใช่ ถูกต้องแล้วค่ะวาซัน
เออ
นะคะ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ แต่ว่าพวกเราเนี่ยก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่อยากจะพลัด <laughs> ใช้คำว่าพัฒ
ผัด รัดนา
นาชุมชนนะคะ ให้ดียิ่งขึ้น เพราะว่าพวกเราเนี่ยก็มองหาชุมชนรอบๆตัวเรา แต่กลายเป็นว่าณจุดนี้เนี่ยมัน
มองข้ามตรงนี้ไปไม่ได้
ใช่เพราะว่ามันเป็นที่อำนวยความสะดวกของพวกเรา แล้วก็ชุมชนผู้คนในชุมชนเนี่ยก็มาใช้อำนวยความสะดวกตรงนี้
ใช้ ใช่ครับผม
ใช่ แล้วพวกเราจะพาไปดูชุมชนของพวกเรากันเลยค่ะ
ไปเลย
ไป
เมื่อท่านโดยสารบนสะพานกาญจนาภิเษกมาถึงทางด่วนช้างเอราวัณจังหวัดสมุทรปราการ ให้ใช้เส้นทางหมายเลข 3 จะพบกับศาลาจังหวัดสมุทรปราการ นี่ค่ะ แต่ยังไม่ใช่เบอร์ และให้เปลี่ยนเส้นทางใหม่ เมื่อขับตรงไปจะพบกับหอนาฬิกาหรือวงเวียน จากนั้นใช้ถนนหมายเลข 3114 ตรงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดถนนเส้นนี้ก็จะพบกับโรงเรียนหาดอมราอักษรรักวิทยา จากโรงเรียนหาดอมราอักษรรักวิทยาใช้เวลาเดินทางไปถึงวงเวียนหาดอมราประมาณ1 นาที จะเห็นได้ว่ามีบ้านของผู้คนในชุมชนนี้มากมาย และมีแหล่งน้ำเป็นจำนวนมาก และเมื่อมองไปข้างหน้าก็จะพบกับจุดเช็คอินของเรา นั่นก็คือวงเวียนหาดอมรา เทศบาลบางปูกันแล้วค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่วงเวียนหาดวงเวียนหาดวงเวียนหาดอามารา
เฮ้
ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่วงเวียนหาดอมราค่ะ
<laughs> ใช่ครับ ครับผม
ณวงเวียนหาดอมราตรงนี้นะคะ ก็เป็นที่ที่เราพูดถึงเนาะ
ใช่
ว่าเป็นชุมชนหนึ่งของเรา เพราะว่าโรงเรียนเราเนี่ยก็คือโรงเรียนหาดอมราอักษรลักษณ์วิทยา
อมราสอนรักวิทยาครับ
ซึ่งมันก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลกันเลยถูกไหมคะพี่บอล่
ใช
แล้วเราก็เลยถึงบอกว่าเรามองข้ามจุดนี้ไปไม่ได้
ไม่ได้เลย
เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นที่อำนวยความสะดวก เป็นที่สัญจรของรถโดยสาร
ใช่
เป็นที่สัญจรของผู้คนชาวบ้านในชุมชนมากมายใช่
ผู้คน มานั่ง มานั่งชิลกันได้อะไรแบบนี้ได้เลยครับ
ใช่ค่ะ พวกเราก็เลยอยากที่จะแนะนำณจุดนี้ที่เป็นชุมชนของเรา แต่ว่ายังไม่มีการพัฒนาใด
ใช่อยาก พัฒนาที่ดีขึ้นไปกว่าเดิมอะไรประมาณเนี้ยครับ
ๆใช่ ใช่ค่ะ เพราะว่าแค่ พวกเราอย่างเดียวเนี่ยมันคงไม่พอถูกไหมคะ
ใช่
เพราะว่าพวกเราเนี่ยคงต้องร่วมมือกัน
ใช่ครับผม
ในการพัฒนาณจุดนี้นะคะ ก็
เดี๋ยว เอาเป็นว่าพอละ เรามาดูเรื่องของเรากันดีกว่า ก็นี่แหละค่ะ วงเวียนหาดอมราของเรา พูดตั้งแต่แรกก็ดีแล้ว มันเป็นที่ที่ดีค่ะ สถานที่แบบดีดีดีได้เจอผู้ชายแสนดี ว่าซาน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 เฮ้เฮ้ย ไม่ใช่ละ ไปพอก่อน นอกเรื่องละ ที่ดีเนี่ยก็คืออากาศดีค่ะ แต่จะบอกว่าวงเวียนหาดอมราของเราเนี่ย อยู่ตรงปากแม่น้ำเจ้าพระยาที่จะเชื่อมไปต่อกับอ่าวไทยเลยนะเฮ้อ แต่ที่วงเวียนหาดอมราของเราเนี่ย ก็มีที่อำนวยความสะดวกเหมือนกันนะเฮ้อ ชื่อพี่ถังขยะ นี่แกอยู่นี่ เขาก็อยู่ทุกที่ของเขาไปทั่วนั่นแหละ นี่แบบนี้นี่นี่นี่ อยู่หมดเลย ไม่ว่าจะที่ไหน เป็นยังไงไม่รู้จ้า แต่ที่นี่เขาโดนเมิน เฮ้อ คิดเอา ตอนเช้ายังสวยขนาดเนี้ย พอตกดึก
มันจ้าซะเหลือเกินแม่แสงไฟมันแทงเข้ามาในตา
เนี่ย สุดท้ายก็เป็นอย่างเงี้ย นึกว่าดูแฮร์รี่พอตเตอร์อยู่ เล่นชานชาลา9 4 3 ส่วน 4อยู่แล้วไง แต่คลิปนี้อาจเป็นสื่อกลางที่อาจทำให้ชุมชนของเราเกิดการพัฒนา และเป็นชุมชนหนึ่งที่เป็นแหล่งแลนด์มาร์ค และทำให้ชาวบ้านหารายได้จากภูมิปัญญาของชาวบ้านอีกด้วยค่ะ ขอขอบคุณโครงการดีๆจากคลิกไอเดียทำให้เราได้ไอเดีย เพื่อนำไปพัฒนาชุมชนต่อจากนี้ค่ะ